สำหรับคนที่มี pickaxe 2ล้านอยู่แล้วนะครับหรือว่ามี pickaxe หัวมังกรแล้วนะครับหลายๆคนเนี่ยกำลังคิดสงสัยว่าเราเนี่ยควรไปซื้อในส่วนของ Pickaxe Heaven หรือเปล่านะครับหรือว่า pickaxe สวรรค์นั่นเองหลายๆคนนะผมก็คิดเหมือนผมเลยครับผมก็มี pickaxe 2ล้านอยู่ก็ตัดสินใจอยู่นะว่าจะไปซื้อในส่วนของ pickaxe Heaven เลยดีไหมนะครับหรือเราจะไปซื้อ pickaxe ในส่วนของหัวมังกรดีนะครับซึ่งคลิปนี้ผมจะมาลองวิเคราะห์ดูนะครับผมว่าสำหรับ pickaxe นี้สำหรับ2 pickaxe นี้เนี่ยผมควรซื้ออันไหนก่อนนะครับหรือควรเอาอะไรมาใช้ดีนะครับก่อนอื่นเลยผมถ้าใครไม่รู้นะผมว่าวิธีการรับ Pickaxe Heaven นะครับรับยังไงก็สามารถไปดูคลิปล่าสุดของผมได้เลยนะครับผมได้ลงคลิปไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะโอเคครับทุกคนเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า pickaxe ไหนควรซื้อดีนะครับในส่วนของ pickaxe หัวมังกรนะผม damage เนี่ยประมาณ 750 นะครับผมความเร็วเนี่ยจะบวกอีก 10% นะผมพร้อมกับเพิ่มโชคนะผมประมาณ 78% นะผมแล้วก็ใส่ rune ได้ 4 ช่องนะครับเป็น pickaxe นะผมที่ตีแรงที่สุดเลยแล้วกันนะครับความเร็วนะผมจะตีเร็วมากๆเลยนะครับก็คือบวก 10% ถือว่าตีเร็วนะทุกคนพร้อมกับ lucky เนี่ยมันก็ไม่ได้สูงนะผมแต่ก็เอามาเล่นได้นะครับผมเอามาเล่นดีเหมือนกันนะครับก็คือบวก 78% เลยนะ lucky นะครับทุกคนในส่วนของ pickaxe Heaven นะทุกคนนะ damage นะผมจะประมาณ 725 นะผมส่วนความเร็วเป็นความเร็วปกตินะครับไม่ได้แบบตีไวขนาดนั้นนะครับแต่สู้ความเร็วในส่วนของ pickaxe ของมังกรไม่ได้นะและส่วน lucky นะผมในส่วนของ pickaxe Heaven นะผมประมาณ 85% เลยนะถือว่าเยอะกว่านะครับผมสำหรับ Pickaxe Heaven นะครับผมถ้าถามว่า2 pickaxe นี้อันไหนดีกว่ากันนะครับผมบอกได้เลยว่าดีทั้งคู่นะทุกคนแล้วแต่ว่าคนจะชอบทางไหนนะครับเพราะว่าอาจจะมีคนอยู่2ประเภทนะผมก็คือคนเน้นความเร็วนะครับผมกับคนเน้น lucky นั่นเองครับสำหรับคนเน้นความเร็วนะผมแนะนำในส่วนของ pickaxe นี้ดีกว่านะครับก็คือ pickaxe หัวมังกรนะครับแล้วก็ค่อยไปใส่ rune lucky ดีกว่าอะไรอย่างนี้มันจะดีกว่านะครับหรือบางคนนะผมบอกว่าเอ้ยพี่ผมไม่ชอบความเร็วผมชอบ lucky มากกว่ายิ่งขุดยิ่งได้แร่ดีนะครับอะไรอย่างนี้ก็ผมก็แนะนำในส่วนของ pickaxe Heaven นะมันบวกประมาณ 85 เลยนะครับยิ่งใส่ rune lucky เข้าไปอีกนะครับแล้วก็สลับกับ rune ตีไวนิดนึงนะครับก็ยิ่งดีนะทุกคนอันนี้สำหรับใครที่อยากได้แร่ได้ดีนะผมจากแร่จากหินอะไรพวกนี้นะทุกคนนะเพราะเลยอันนี้ผมแนะนำนะสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับต่อมาครับผมก็คือส่วนการทำ quest ครับระหว่าง quest นะผม2 pickaxe นี้นะครับ quest ไหนทำยากกว่ากันครับ quest ที่ทำยากกว่านะผมก็คือ pickaxe นี้ครับเป็น pickaxe ที่ขุดหัวมังกรนั่นเองครับอาจจะใช้เวลาสูงหน่อยนะครับก็คือกว่าเราเนี่ยจะทำเสร็จเนี่ยเราต้องหาแร่หาอะไรหาหัวใจนู่นนี่นั่นมันใช้เวลาสูงนิดนึงนะครับแต่ในส่วนของ quest อีก quest หนึ่งครับผมคือ Heaven นะครับผมแค่เราตีมอนนะผมตามกำหนดแค่นั้นเองครับเราก็สามารถเข้าไปซื้อได้แล้วทุกคนทำให้ quest นั้นนะผมไม่มีความยุ่งยากอะไรขนาดนั้นนะครับทุกคนคิดยังไงครับผมก็สามารถพิมพ์พูดคุยกันได้นะครับใครชอบ pickaxe อันไหนก็พิมพ์มาได้เลยนะและส่วนใครที่ผมที่กำลังหาไก่ตันนะผมหรือว่า pickaxe โหดผมแนะนำนี่เลยครับผมมงยูเกมเซ็นเตอร์บอกเลยของเขาดีจริงครับ